สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการรับรถใหม่นะครับของลูกค้านะครับที่กำลังจะรับรถใหม่นะครับผม ว่าลูกค้านะครับควรตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับในของตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับการใช้งานของรถคันนี้นะครับแล้วก็การดูแลบำรุงรักษานะครับผมขั้นตอนแรกนะครับของการตรวจเช็ค ลูกค้าที่จะรับรถใหม่นะครับอันดับแรกเลยนะครับลูกค้าต้องดูที่ชิ้นสีของรถก่อนนะครับว่า ชิ้นสีของรถคันนี้นะครับมีร่องรอยการขีดข่วนไหมนะครับตรวจดูนะครับตรวจสอบให้ ครบทุกด้านของตัวรถนะครับผมดูร่องรอยต่างๆนะฮะ แล้วก็ส่วนที่2นะครับ ตรวจสอบ น็อตยึดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดล้อหลังนะครับน็อตยึดด้านล้อหน้านะครับแล้วก็น็อตยึดตามจุดต่างๆนะครับตรวจสอบดูว่า มันแน่นไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นน็อตล้อหน้านะครับจุดน็อตยึดต่างๆนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจสอบของระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็จะมีตาแมวนะครับโดยซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ วิธีการนะครับก็คือลูกค้าต้องจับรถนะครับตั้งให้ตรง นะครับมันจะมีตาแมวเห็นไหมฮะ จับรถตั้งให้ตรงแล้วเราก็ทำการตรวจเช็คดูนะครับมันก็จะมีขึ้นมานะครับผม แล้วก็ อันดับที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยของรถ KLX250 นะครับจะอยู่ฝั่ง ด้านหลังของตัวรถนะครับฝั่งซ้ายนะฮะก็จะมีขีดบนขีดล่างนะครับน้ำยาเนี่ยควรอยู่ใน น้ำยาเนี่ยควรอยู่ในกึ่งกลางของบนห้ามต่ำกว่าขีดล่างที่เป็นตัว L นะครับผมแล้วก็อยู่ในระยะ นะครับที่ไม่เต็มมากเกินไปนะครับอันนี้ในส่วนของ น้ำยาหล่อเย็นนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ น้ำมันเบรกนะครับอันนี้น้ำมันเบรกหลังนะครับน้ำมันเบรกหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับก็มี upper lower นะครับก็ให้มันอยู่กึ่งกลางตัวนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นการตรวจเช็ค ระดับน้ำมันเบรกหน้านะครับน้ำมันเบรกหน้าก็จะ ดูผ่านตาแมวตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับว่าเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับ ปรับตั้งอะไรได้บ้างนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับก็จะมีไฟหัวฉีดไฟ FI นะครับไฟเตือนน้ำมันนะครับรุ่นนี้ก็จะ ไม่มีเกจวัด น้ำมันนะครับผมก็จะเป็นไฟตัวนี้แทนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟความร้อนนะครับตัวที่2อันนี้ไฟเตือนสัญญาณไฟสูงไฟเกียร์ว่างไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ รถคันนี้นะครับ จะสามารถปรับทริปได้ก็คือ trip A กับ trip B นะครับตอนนี้นะฮะก็เป็นเลขไมล์ปัจจุบัน เลขไมล์ปัจจุบันก็คือ ODO นี้นะครับก็คือ0กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นทริป A นะครับ เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับ โดยการกดปุ่มฝั่งขวาค้างไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับกดปุ่มฝั่งขวาค้างไว้ปุ๊บตัวเลขจะปรับเป็น00นะครับลูกค้าก็ใช้สามารถในการจับระยะทางได้นะครับผม แล้วส่วนดูมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เวลานะครับ เวลาตัวนี้นะครับเราก็ปรับตั้งได้เช่นกันนะครับ วิธีการนะครับปรับตั้งเวลานะครับผม มี2ปุ่มเหมือนเดิมครับ นะฮะ กดปุ่มด้านขวานะครับค้างไว้ ตัวเลขนะครับนาฬิกาเนี่ยจะกระพริบนะฮะ ลูกค้าก็กดปุ่มด้านขวาอีกหนึ่งทีนะครับพอมาปรับเป็นเลขหน้านะครับถ้ากดปุ่มด้านซ้ายคำว่าโหมดนะฮะ มันจะเพิ่มเวลานะครับเพิ่มเวลาตั้งเวลาตามที่เราต้องการเมื่อกี้อยู่เลข12เนาะ เลข12นะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะเที่ยง59นะครับวิธีการย้ายหลักไปปรับที่ตัว59ก็คือกดปุ่มด้านขวาหนึ่งทีนะครับผม นาฬิกาก็จะขยับไปที่อีกตัวนึงนะครับเพิ่มก็กดปุ่มด้านซ้าย นะครับตัวเลขก็เพิ่มนะครับส่วนถ้าใครตั้งได้แล้วนะครับกดปุ่มด้านขวานะครับรีเซ็ต ให้กระพริบ2ตัวนะครับแล้วก็กดปุ่มด้านซ้ายอีก1ที นะครับเป็นอันเรียบร้อยของการตั้งเวลานะครับส่วนเรือนไมล์ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนวิธีการสตาร์ทนะครับผม เดี๋ยวเราลองปิดกุญแจก่อนนะครับเปิดไมล์นะฮะ ลองให้เรือนไมล์เซตตัวให้เสร็จก่อนนะครับค่อยทำการสตาร์ทวิธีการสตาร์ทก็คือลูกค้าต้องกดปุ่ม off run ตัวนี้ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ off run นะครับสตาร์ทได้เลยนะฮะกดปึ๊บปึ๊บติดแล้วนะฮะ ด้านบนก็จะเป็น วัดรอบนะครับ วัดรอบตัวนี้ก็จะเป็นเลขกิโลนะครับผม อันนี้เวลานะฮะ ODO นี่เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คสัญญาณไฟต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ต้องตรวจเช็คยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเตือนขึ้นนะครับดูที่ไฟหน้าไฟหลังนะครับไฟหลังติดไหม ไฟหลังติดนะครับผมต่อไปก็เป็นไฟเลี้ยวขวานะฮะไฟเลี้ยวขวาสัญญาณไฟเตือนขึ้นนะครับตัวไฟเลี้ยวติดนะครับผม ไฟเลี้ยวด้านหลังก็ติดแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสัญญาณไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกนะครับตัวนี้ถ้าเราเหยียบเบรกนะครับไฟก็จะแจ่มขึ้นนะครับนี่ฮะ ชัดเจนนะครับเบรกหน้าเบรกหลังติดนะครับผม แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟของตัวไฟเบรกนี่แหละครับเป็นตัวส่องลงมาพอป้ายทะเบียนเราติดอยู่ตรงนี้นะครับเวลากลางคืนจะได้มองเห็นได้ง่ายนะครับผม ในส่วนของไฟหน้านะฮะ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็น2หลอดนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำติดปกตินะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของการปรับตั้งคลัตช์นะฮะ คลัตช์นะครับตัวนี้เป็นรถวิบากเนาะ ระยะฟรีของมันนะครับก็ มีช่องประมาณเหรียญ5ถึงเหรียญ10นะครับเข้าได้นะครับช่องตัวนี้นะฮะ แล้วก็วิธีการปรับตั้งนะครับตัวนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับ วิธีการปรับตั้งก็คือต้องหมุนให้มันอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อว่าป้องกันน้ำเข้านะฮะพอเราปรับเสร็จแล้วเราก็ดึงลูกยางหุ้มปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกุญแจ เรามีกุญแจให้2ดอกนะครับ เวลาลูกค้าใช้นะครับควรเก็บไว้ที่บ้านอีก1ดอกนะครับผม แล้วก็ส่วนเบ้ากุญแจเนี่ยนะฮะเราก็ต้องใช้น้ำยาหล่อลื่นนะครับฉีดเข้าไปในรูนะครับหรือว่าถังน้ำมันเนี่ยท่านใดที่เปิดยากนะครับควรตรวจเช็คนะฮะ แล้วก็ระดับของน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับเติมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์95นะครับระดับของน้ำมันเนี่ยนะครับควรอยู่บ่าล่างนะครับ อย่าเกินบ่าบนนะครับถ้าไม่งั้นนะครับเวลา น้ำมันมันล้นขอบขึ้นมานะครับรถจะมีอาการสะดุดนะครับผม กดปิด กระเป๋าตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องมืออยู่ด้านในนะครับเครื่องมือ การเช็ครถเบื้องต้นนะครับผม แล้วก็มีสมุดคู่มือสมุดรับประกันนะครับอยู่ในนี้นะฮะรถคันนี้นะครับรับประกันให้2 ปีนะครับผม แล้วก็ส่วนการตรวจเช็ค รถนะครับรอบแรกนะครับ 1,000 กิโลนะครับควรเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการของคาวาซากินะครับรอบต่อไปก็ 6,000 นะครับรอบต่อไปก็ 12,000 นะฮะ รอบแรก 1,000 6,000 12,000 18,000 24,000 นะครับควรเข้าตรวจเช็ค ศูนย์บริการของคาวาซากินะครับเพื่อที่รถของท่านนะครับก็จะได้มีประกันนะครับผมต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงโซ่สเตอร์ของรถคันนี้นะครับโซ่สเตอร์คันนี้นะครับก็จะเป็นโซ่520นะครับเป็นโซ่ O-ring นะครับจะมี O-ring อยู่ด้านข้างของตัวโซ่นะครับเพื่อป้องกันนะครับรถเสียงดังนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงระยะฟรีของโซ่นะครับระยะฟรีของโซ่ของรถรุ่นนี้นะครับก็ให้อยู่ที่ประมาณ35-40 มิลนะครับโดยวิธีการวัดก็คือใช้มือนะครับกดขึ้นปล่อยให้มันมีระยะฟรี นะครับ 45-30 มิล โอเคนะครับก็จะมีนี่ฮะมีตารางคู่มือบอกนะครับ อยู่สวิงอาร์มด้านซ้ายนะฮะ ส่วนด้านขวา นะครับด้านขวาของสวิงอาร์มนะครับก็จะระบุ ว่า ยางหน้านะครับควรเติมเท่าไหร่นะครับยางหลังควรเติมเท่าไหร่นะครับรถคันนี้ก็จะใช้เป็นยางดันลอปนะครับทั้งหน้าหลังเลยนะฮะ ส่วนล้อหน้านะครับก็เติมอยู่ที่22นะครับ ล้อหลังนะครับล้อหลังก็อยู่ที่22ปอนด์นะครับแต่ถ้า บรรทุกน้ำหนักเกิน97กิโลกรัมขึ้นไปนะครับควรเติมอยู่ที่25ปอนด์นะครับ ยางหน้าหลังนะครับก็ตรวจเช็คกันนะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ กับการแนะนำนะครับ วิธีการรับรถใหม่นะครับ ว่าลูกค้านะครับ ควรตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็การบำรุงรักษานะครับผม และส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้รถนะครับ ก็ติดตามนะครับ ในหน้าเพจของ Kawasaki All Motorsport เพชรบูรณ์นะครับ ตัวแทนจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Kawasaki นะครับหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมลูกค้าที่รับรถไปใหม่นะครับกฎจราจรนะครับ ควรศึกษาแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ บนท้องถนนของบ้านเรานั่นเองนะครับ เพื่อที่อุบัติเหตุจะได้เป็นศูนย์นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ